ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮาเลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง พามาเบิ่งต้นหมกต้นไม้เนาะ ปลูกไว้ ฝนก็ตกแล้วบางหันครับ สัดลงมาเติบหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ตกเมิดคืนครับ แฮงแน่ค่อยแฮงสลับกันไปเนาะ ส่วนมากแล้วก็ตกแฮงมาได้เติบหนึ่งแล้วก็รินเมิดคืนตลอดครับพี่น้อง บางใดหันก็ตกลงมา ตืมลงมาอีก โอ้ ได้การเลยครับพี่น้อง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยครับ มาฮั้วมาสวนคือเก่าแล้วพี่น้อง เบิ่งต้นหมกต้นไม้ เพกาก็ได้ฟ้าได้ฝนก็ได้การอยู่ครับ ลีลาวดีก็ปลูกไว้ก็กำลังงาม ได้การเลยครับพี่น้อง หญ้าก็เริ่มฮกอีกแล้ว หน้าศาลาน้อยเฮานี่แหละครับ พืชผักที่ปลูกไว้ ได้ฟ้าได้ฝนก็โอเคครับ ต้นหมกต้นไม้เฮา โอ้ย กำลังมืดมาอีกแล้วพี่น้อง ทางคุณก็ได้ ฝนฟ้าตกดีขนาดครับ สมเด็จกาฬสินธุ์ ช่วงบ่ายๆ มาหันก็ซัดลงมาอีก มันก็เซาตัวพี่น้องเลยเนี่ย ได้การเลยครับ ต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่ก็เขียวงามดีครับ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาในเมืองครับ ต้นผักติ้วเฮาแน่ ต้นมัลเบอร์รี่แน่ ไม้ประดับเฮาแน่ จังซั่นล่ะครับพี่น้องเนี่ย วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้เนาะ เอาไว้แต่อยู่แต่กินไปซะละครับ ตรงใดที่เป็นไม้ประดับก็ให้สวยงามแน่จักหน่อย ต้นบักนาวเฮาได้ฟ้าได้ฝนก็ว่าได้การแล้วพี่น้องเอ้ย ดินซุ่มดีขนาดครับ เฮาก็เซาไปบางได้ๆ หั่นละครับพี่น้อง เอาบรรยากาศที่เก่าที่เดิม ฮั้วสวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ หน้าศาลาน้อยนี่ละ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ เอาอาหารมาให้ปลาเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ได้การอยู่ครับ ซุ่มดีขนาด ตกลงมาอย่างบักแฮงเลยครับพี่น้อง มันก็เซาไปบ้างได้หั่นละครับ เซาแล้ววิถีชีวิตพอเพียงก็ออกมาฮั้วมาสวน มาเอาอาหารให้ไก่เนาะ ไก่ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กินอาหารแล้วก็ค่อยถ้าขึ้นคอนแล้วครับ ต่อไป มาพร้อมกับน้องหมาดุกดิก ย่างนำก้น หว่านอาหารให้ปลา ว่าหันก็ย่างนำครับ น้องหมาดุกดิกก็ได้ น้องหมาโคลาก็มาคือกันแหละครับ อยู่ไสล่ะน้องหมาโคลาก็ได้ ไก่น้อยเฮาก็กินอาหารไปเรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ นี่เด้น้องหมาโคลา มานอนอยู่ฝั่งของพี่ครับ บรรยากาศที่เก่าที่เดิม มาเป็นหมู่ น้องหมาดุกดิกกับน้องหมาโคลาครับ มาเป็นหมู่นำ วิถีชีวิตพอเพียง กิจวัตรประจำวัน สวนบักนาวเฮาได้ฟ้าได้ฝนก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ไปทางคุณแล้วครับ ข้างศาลาน้อยเฮาคือเก่าเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ฟ้าได้ฝนแล้วก็เขียวงามดีครับ ตกดีขนาดครับ สมเด็จกาฬสินธุ์ ช่วงนี้ฝนฟ้ากำลังเล็งเนาะ ปูนมองไปทางคุณครับ ขี้ฟ้าพี่น้องเอ้ย กำลังมืด มืด กำลังมืดเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ฝนฟ้าก็ได้การอยู่ เมืองแล้วก็ สุ่มเย็นดีเนาะ อันนี้กอข่าครับพี่น้องนี่ ปลูกหลายปีแล้วเอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินก็ได้การอยู่ครับ ส่วนทางพี่บักนาวเขาก็ได้ฟ้าได้ฝนก็ยังเป็นดกดีบักนาวก็ได้พี่น้องเอ้ย เขาก็ไปด้วยน้อยๆแล้วครับนี่ก็ได้ มะนาวมะนาวบ่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติของที่เราพี่น้องนี่ เขาก็ได้ ติด หน่วยน้อยเนาะพี่น้องนี่ก็ บักนาวเขา เอาบรรยากาศป่าบักนาวนี่ละให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง ติดหน่วยก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง บ้านใหญ่แล้วครับมันก็ติด นี่ก็ได้มะนาวมะนาวแป้น อยู่สวนของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับดกดีขนาดพี่น้องพูดมาทั้งพูดก็ได้การอยู่กับบักนาวเขาก็ได้ สระปลาเขาก็น้ำเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับพี่น้องได้การอยู่ครับ เลี้ยงปลาไว้บางส่วนครับพี่น้องปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สก มีหอดปลาตองกายด้วยพี่น้องนี่วิถีชีวิตพอเพียงกับปล่อยเขาลงไปน้ำ ในหลายอย่างผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องอยากแก้มได้ก็ เอาแหมาวานแล้วครับเอาหานให้เขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ก็ได้ บรรยากาศฟ้าฝน เขาก็ตกไปบางหันแล้วพี่น้องนั่น จิงง้อก็มาอีกก็บ่แน่ใจครับ กี่ฟ้าเขาก็เริ่มหนาขึ้นแล้วครับเมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืนพี่น้องเลย บางบ่ายๆก็ซัดลงมาอีก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยล่ะครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงก็เอาบรรยากาศที่หัวที่สวนนี่แหละ น้ำในสระก็เพิ่มขึ้นอีกเยอะพอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ก็ดีขึ้นกันครับน้ำไม่ไรเขาจะได้หา แนวมาปลูกเนาะ เก็บสะสมน้ำไว้เลี้ยงปลาไว้พร้อมครับพี่น้องก็พอไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนั่นแหละครับพี่น้อง ว่างๆเขาก็มาตึก มาว่านแหแล้วก็เอาไปว่างหน้าเซเว่นหน่อยเขาก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง มองไปทั้งพุ่นก็ สวนปลาของวิถีชีวิตพอเพียงแหละครับพี่น้องคนถือฟ้าถือฝนก็ได้การอยู่ครับ เขียวชอุ่มดีเนาะ รายการเลยครับสวนป่าของวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ยก็ ปลูกหลายๆอย่างอันนี้ก็ต้นสะเดาแล้วครับพี่น้องนี่ ต้นสะเดาปลูกไว้พ่อ เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะ เกิดดอกเกิดยอดเขาก็กินแซ่บแล้วครับสะเดากินกับลาบกับก้อยก็ได้การเลยครับ กินกับป่น ไปลวกดีๆก็ได้การเลยครับเนี่ยยอดกำลังงามๆตัวสะเดา ปลูกไว้ข้างคูสระเฮานี่แหละครับพี่น้องเนี่ยข้างสระปลาสระน้ำเฮานี่แหละ บรรยากาศส่องไปทางคุณก็ต้นบกต้นไม้เฮาเนาะ ยอดผักคากระโปงอีกแล้วพี่น้องไอ้พุ่นก็ได้ เอายามอยากยามไรพุ่นละจังสิออกมา ตัด เอาไป ลวกเอาไป เฮ็ด ไข่เจียว ผักขาเนาะ รายการอยู่ได้แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน สวนป่าของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ หน้าฝนมากอะเขียวชอุ่มดีพี่น้อง เดี๋ยวมองไปทางพุ่นก็เป็นสวนกล้วยเนาะอีกสวนหนึ่ง แล้วก็มีสวนมะนาวเขาอีกสวนหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นแหละครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง อันใดมันใหญ่มันโตเขาก็กินอันนั้นแหละเนาะ ส่วนทางพี้ก็แนวอยู่แนวกินเขาก็อีกส่วนหนึ่ง ไม้ยืนต้นเขาก็ปลูกไว้คือกันครับพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ วิถีชีวิตพอเพียงเป็นคนมักปลูก ได้ฟ้าได้ฝนน้ำหงยังเสียก็ได้การแล้วครับพี่น้องนี่ เขียวชอุ่มดี สวนป่าของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ปลูกไว้ ทางนี้มาก็เป็นศาลาน้อยแล้วพี่น้องนี่ ศาลาน้อยของวิถีชีวิตพอเพียง บ่มีไผอยู่ดอก ปล่อยถิ่มไว้นี่แหละครับ ยามมีโอกาสพุ้นละเนาะพี่น้อง จั่งได้ออกมาอยู่ฮั้วอยู่สวน ฝนฟ้าตกก็จั่งได้พักได้ผ่อน แดดฮ้อนมาก็จั่งมาพักมาผ่อนตั๊ว สวนป่านี่หน่อย อันนี้ก็ต้นหยังล่ะพี่น้องนี่ ต้นบักแข้งเนาะ ต้นบักแข้ง มะเขือพวง ปลูกไว้จั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน ไปทางพุ้นก็ต้นผักขา โอ้ย สนุกกินละพี่น้องเอ้ย ผักขาก็จะไม่เกิด หลายคัก กินบ่ทันครับพี่น้องนั่นก็ได้ ป่าฮกของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน เอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศครับ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับพี่น้อง เมื่อใดวิถีชีวิตพอเพียงก็เอาแต่ฮั้วแต่สวนแต่ป่านี่แหละมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง คนมันมักทางนี้เนาะพี่น้อง อ่ะ ฝากบรรยากาศงามๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวน สวนป่าน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับ สวัสดีครับ